รู้ไหมครับ โรงงานที่เปลี่ยนมาเป็น Smart Factory สามารถลดต้นทุนได้เป็นหลักล้านต่อปี แล้วถ้าอยากเริ่มต้องทำยังไงบ้าง สเต็ปที่ 1 ประเมินปัญหาในโรงงาน เช่น ของเสียเยอะ ผลิตไม่ทัน หรือเครื่องจักรเสียบ่อยๆ สเต็ปที่ 2 เก็บข้อมูลจริง Data Collection ติดตั้งเซ็นเซอร์ หรือระบบ Measurement เพื่อเก็บข้อมูลการผลิตแบบ Real Time สเต็ปที่ 3 ใช้ Automation and Robotics เริ่มจากงานที่ซ้ำๆ ใช้แรงงานเยอะ ให้หุ่นยนต์เข้ามาช่วย เช่น การหยิบจัดเรียง หรือประกอบ สเต็ปที่ 4 เชื่อมระบบเข้ากับ Data Dashboard ให้ผู้จัดการเห็นสถานะการผลิตได้ทันทีบนหน้าจอ ว่ามี Output เท่าไหร่ ของเสียกี่เปอร์เซ็นต์ สเต็ปที่ 5 วางแผนสู่ Smart Factory 4.0 พัฒนาไปสู่ระบบที่เชื่อมโยงทั้งโรงงาน ตั้งแต่การผลิตไปจนถึงการควบคุมคุณภาพแบบอัตโนมัติ และนี่คือ 5 ขั้นตอนเริ่มต้นสู่ Smart Factory ที่โรงงานไทยทำได้จริง
มาเรียนรู้การทำระบบ Automation กับ TJ Solution วันนี้ กดติดตามไว้ได้เลย